มิติ การเชื่อมโยงความรู้สึก เขาคิดแบบไหน คุณคิดแบบนั้น คุณคิดแบบไหน เขาคิดแบบนั้น ในรูปแบบของ ห้า ดี ห้า ดี ก็คือ เขาคิดอะไรหลายอย่างในเรื่องราวของคุณ คุณก็คิดอะไรหลายอย่างในเรื่องราวของเขา เห็นไหม <laughs> บางครั้งอ่ะ คนที่อยู่ใกล้ตัวซะอีก กลับเชื่อมโยงความรู้สึกของคุณไม่ได้ แล้วเขาอ่ะมีพลังงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณ หนึ่งเหรียญ การที่เขาได้พบได้เจอกับคุณอ่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่านะ การได้พบเจอคุณมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล การมอบสิ่งที่ดีๆให้ในวันเวลาที่ใช่ แต่จะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้เขาไม่รู้ เขาไม่อยากคิดให้มันปวดหัว เขาแค่มองว่าณวันนี้ตอนนี้มันดีแล้วก็คือดี เอากำลังใจตรงเนี้ยในการพบเจอเนี่ยไปสร้าง passion ในการใช้ชีวิตการทำงานน่าจะดีกว่า เพราะว่าเท่ากับว่าการที่คุณเข้ามาในชีวิตของเขาอะทำให้ตัวเขาอะก็เริ่มที่จะมองหาทิศทางในการสร้างเนื้อสร้างตัวให้ดีขึ้น หรือมันก็ประกอบกันตั้งแต่เริ่มแรกอยู่แล้ว เพราะเขาเป็นคนที่รักอนาคตของตัวเองมากๆ อยากจะมีอยากจะเป็นในความสามารถของตัวเองให้มันขึ้นไปในระดับที่มันสามารถมองเห็นอนาคตได้เยอะๆอ่ะ เออ ดีกว่าการที่ว่าทำไปแต่ละวันแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่มันสามารถที่จะจับต้องได้หรือเป็นความมั่นคงขนาดนั้นน่ะ มันจะส่งผลให้ The Tower มันสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงพลิกผันได้ตลอดเวลา และมันก็จะทำให้ความที่เขาตั้งใจไว้ว่าเขาจะทำอะไรในอนาคตอ่ะ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ เนี่ยแหละคือเป็นคนที่รักความมั่นคงมากๆ ในแต่ละวันอ่ะ เขาทำงาน เขาเก็บเงิน แล้วเขาก็มีการได้นึกถึงคุณด้วยว่าคุณน่ะก็น่าที่จะเป็นอะไรที่ The World เนี่ย เติมเต็มเขาได้นะ ขนาดว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้มีสถานะกันหรืออะไรอ่ะ แต่ด้วยพลังงานของคุณอ่ะ ไม่รู้ดิ เขามองว่าคุณไปเติมเต็มเขาได้ในส่วนที่เขาขาด หรือมันรู้สึกอิ่ม มันรู้สึกใจฟูตลอดเวลาเมื่อนึกถึงคุณ หรือพลังงานของคุณอ่ะเข้าไป support เขา โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวหรือฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่ง ไม่ใช่หรือฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยรู้ตัวแล้ว แต่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ได้รู้ถึงระดับนั้นน่ะ เป็นแบบนั้นใช่ ไพ่แปดไม้ก็คือความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการพัฒนาในความนิ่งเงียบเนี่ย แปลกไหม นิ่งเงียบแต่พัฒนาได้ ไม่แปลกหรอก เพราะมันเป็นในเรื่องราวของจิตใจ มันเป็นในเรื่องราวของเซนส์แล้วก็ความรู้สึก มันอาจจะลึกซึ้งนะ มันลึกเข้าไป มันอาจจะมากกว่าในเรื่องราวของการพูดคุยหรือการได้พบเจอกัน ซึ่งซึ่งหน้าซะอีกนะคะ นี่ไง ก็คือมันเกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน คุณและเขาอ่ะ มันขึ้นในลักษณะที่ว่าการพบเจอกันอ่ะ ไพ่ Judgment อ่ะ มันก็คือในเรื่องราวของภพชาติ The World ก็เหมือนกัน มันมีในเรื่องภพชาติที่มาเกี่ยวข้อง คุณและเขาเคยใช้ชีวิตร่วมกันมา โดยที่ตัวเขาก็อาจจะรู้สึกแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมเวลาเจอกับคุณเนี่ย เขาเหมือนกับ ทำไมรู้จักกับคุณมาเนิ่นนาน ทั้งๆที่ว่าก็ไม่ได้รู้จักส่วนตัวขนาดนั้น แต่เหมือนกับคุยกับคนที่ไม่ได้เจอกันมานานแสนนานน่ะ ด้วยเซนส์ของคุณก็คล้ายๆกัน แต่คุณก็อาจที่จะมองว่าเอาอีกแล้ว ฉันเข้าข้างตัวเอง ฉันเองอีกแล้ว เวลาคุยกับใครก็เป็นแบบนี้หรือเปล่า ไม่เป็น ไม่เป็น คำตอบเนี้ยหาไม่ได้จากใคร นอกจากการที่คุณคุยกับเขาแล้วคุณจะเป็น กับคนอื่นน่ะ ต่อให้คุณคุยกันมานานเท่าไหร่อ่ะ มันก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น จบแล้วก็คือจบเลย ไม่ได้อินขนาดนั้น แต่อันเนี้ยด้วยที่ว่าขึ้นไพ่สิบดาบก็คือการตาย การเกิด การเจ็บ แล้วก็การเวียนว่ายอีกรอบหนึ่ง เกิดขึ้นในวันที่คุณเข้ามาในวันที่ไปฮิวใจเขาก็ได้ หรือเขาอะฮิวใจคุณ ให้คุณอะได้ตื่น ตื่นขึ้นมา แล้วก็รับรู้ว่าพลังงานของความเป็นคู่ past life ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญของการที่ใครมาได้พบได้เจอของคลิปคลิปนี้ เห็นไหมมันต่อเนื่อง ภพชาติ Judgment the World แล้วก็สิบดาบ ตายเกิด ตายเกิด จนมาเป็น Two of Cups อีกรอบหนึ่ง อ่ะ มาสานต่อด้วย Devil เนี่ย ก็คือความรู้สึกนึกคิดในใจ มัน ดีฟลงไปเยอะ มันสามารถที่จะอธิบายได้ไหม เป็นคำพูดไม่ได้ นอกจากคนที่จะได้มาสัมผัส แล้วเขาก็มองด้วยว่าเขาเคยเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณเหรอ ซึ่งบางครั้งอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นของของเขา แล้วเขาก็นึกอีกทีหนึ่ง ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน เราเป็นเจ้าของเขาคงไม่ได้ และบางครั้งเขาก็ถามในจิตเขาว่า เขาสามารถที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ได้ไหม หรือสิ่งที่เขาคิดเนี่ย มันใช่เรื่องจริงหรือเปล่า กับคนคนหนึ่ง ซึ่งเขาสามารถดูแลตัวเองได้ ทำอะไรได้ด้วยตัวเองทุกอย่าง แทบที่จะไม่ต้องพึ่งพาอะไรใครเลย แต่มันก็ส่งพลังงานให้ว่าเขาก็ยังอยากที่จะประสบความสำเร็จและอยากที่จะปกป้องคุณ ไพ่หกไม้อะ ก็คือไพ่ของนักรบ ที่เขาอยากที่เอาชนะใจคุณ หรือถ้าคุณมองว่าไม่ใช่หรอก ฉันต่างหากที่อยากเอาชนะใจเขา เพราะเขาอะมีกำแพงกับคุณ เขาไม่ได้มีกำแพงขนาดนั้น แต่บางครั้งต้องเข้าใจเหตุและผลนะของคนที่เขาเคยบาดเจ็บ เคยเสียใจอะไรมาอย่างเงี้ย การจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หรือการที่เขาจะเริ่มต้นรักใครเนี่ย เขามองภาพยาวนะ เขามองเป็นภาพสิบถ้วย ก็คือการเป็นครอบครัว การอยู่ในอนาคต ไม่ใช่แค่รัก รักก็แค่รัก แล้วก็อยู่อย่างนั้น ไม่ใช่ รักแล้วก็จะต้องมองเห็นอนาคตได้ จับต้องได้ และมันก็จะต้องเป็นในเรื่องราวของ ความที่มีใจตรงกันด้วย เพราะเขารู้ว่าตัวคุณอะเป็นคนที่ชัดเจน ถ้าเข้ามาแล้วไม่มีสถานะหรือคบไปเรื่อยๆคุยไปวันๆหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อย่าเข้าไปเลยดีกว่า มันมาสร้างความบั่นทอนความรู้สึกของคุณเปล่าๆ แล้วด้วยตัวเขาอ่ะ เขาก็มีคนที่เข้าหาเขาเยอะ เก้าถ้วย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้ว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้ว แต่เขาก็ไม่ได้หลงตัวเองขนาดนั้น เพราะว่าตัวเขาอะกำลังเล็งถึงเป้าหมายในเรื่องราวของความสำเร็จของเขาก่อน ในเรื่องราวของ connection หรอ ก็ได้นะ หมายถึงว่าถ้าจะคุยเขาก็คุยได้ แต่จะต้องคุยในรูปแบบที่มันไม่ใช่ความรักขนาดนั้นอะ คุยในเรื่องราวของการต่อยอดในธุรกิจหรือคุยแบบเรื่องทั่วไปอะ เขายอมรับ แต่ถ้ามาคุยแบบจะพัฒนาออกดอกออกผลน่ะ เป็นความรักอะ คงไม่ เพราะเขาเป็นคนที่ต้องการเวลาที่จะใช้อยู่กับตัวเองค่อนข้างมาก แล้วเขาก็เข้าใจด้วยว่าสิ่งที่เขารอคอยนั้น เขารอคอยคู่ของเขาเท่านั้น เขามั่นใจว่าคู่ของเขาอะน่าจะเป็นอะไรที่ยังมาไม่ถึง หรือบางครั้งอาจจะมาถึงแล้ว แต่ยังต้องใช้เวลา เพราะความรู้สึกของเขาอะมันเชื่อมโยงมาถึงคุณ สเตงอะก็คือไพ่สิงโตตัวเนี้ยกับคุณอะเนี่ยเขาจะขย้ำหัวคุณเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่เขาไม่ เขากลับเชื่อง เขายอมคุณ แล้วคุณก็ยอมที่จะพูดคุยกับสิงโตร้ายตัวนี้ ซึ่งบางครั้งเขาก็ไม่ได้น่ารักขนาดนั้น แต่ด้วยความที่คุณเป็น The Magician หรือคุณมีเซนส์ที่ดีอะว่าคนคนนี้ถ้าเข้าได้ถึงเขาอะเขาจะเป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ดี คุณรู้สึกว่าเขาเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณได้เป็นแบบ The Sun คือที่สุดแล้วเขามองคุณเป็น The World แล้วคุณมองเขาเป็น The Sun น่ะ โลก เขามองคุณเป็นโลก คุณมองเขาเป็นพระอาทิตย์ มันต้องอยู่คู่กันอยู่แล้ว มันไม่มีอะไรใหญ่มากไปกว่านี้อยู่แล้ว เซนส์ของคุณและเขาเชื่อมโยงกันโดยเฉพาะในเวลากลางคืนน่ะ มันจะค่อนข้างมาก ในเรื่องราวของรักโรแมนติก ซึ่งบางครั้งอ่ะ ไม่ได้เจอตัวจริงกัน แต่ความรู้สึกมันนึกถึงกัน ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาอยู่ที่ไหน ความสุขของเขาคือเขานำคุณใส่กระเป๋าใส่หอยตรงนี้ไปด้วย คือในเรื่องราวของจิตวิญญาณ เข้าใจไหม จิตวิญญาณมันสามารถไปตรงไหนก็ได้ แต่มันจะต้องมีความที่เกี่ยวเชื่อมกันนะ ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกันอะเท่ากับว่าการนึกไปเอง มันจะไม่ได้รับรู้ความรู้สึกแบบใจฟูหรือเต็มอิ่ม เขาขาดความรัก เขาขาดในเรื่องราวของคนเข้าใจ แต่เขาไม่ได้โหยหา เพราะในเรื่องราวของอดีตของเขา เขาได้จบไปอย่างเรียบร้อยแล้ว จบคือจบ เขาไม่ได้เป็นคนที่จะต้องอินขนาดนั้น ถ้าไปไม่ได้ก็คือจบ แล้วก็อนาคตของเขา เขายังมีเรื่องที่เขายังจะต้องจัดการอีกมากมาย เขามีโอกาสได้เจอคู่ของเขา The Empress หรือคุณนั่นแหละ เขามองว่าคุณเป็น The Empress The Empress เนี่ยคือครบทุกอย่างของคนคนหนึ่ง ซึ่งจะทำหน้าที่แม่คนรักหรืออะไรให้กับเขาได้ เขาคิดถึงภาพกว้าง ภาพใหญ่ที่มันจะต้องเกิดขึ้น แต่ตอนเนี้ยมันยังไม่เกิดขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ทำ บางครั้งอาจจะต้องรอเวลา การรอเวลาเขาก็ไม่ได้บอกให้คุณรู้ และเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องบอก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขามองว่ามันสามารถแปรเปลี่ยนได้ แต่ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมันไม่แปรเปลี่ยน เขาก็มองเป็นในเรื่องราวของสัจธรรมนะ เขารู้ว่าชีวิตของเขาได้เริ่มต้นความสุขก็ต่อเมื่อวันที่เขาได้มาเจอกับคุณ และคุณน่ะ คุณรู้สึกยังไงอ่ะ คุณก็รู้สึกว่าคุณก็มีความสุขในวันที่มาเจอเขา แต่ด้วยบางครั้งคุณไม่เข้าใจกับความนิ่งเงียบของเขาเท่านั้นเองว่ามันคืออะไร และคุณและเขาเนี่ยมันมีในเรื่องราวของการพบเจอกันในเรื่องของงาน บางครั้งเขาก็แทรกความรู้สึกของเขามาผ่านตัวงาน แล้วเขาก็แอบส่องแอบมองคุณ คุณก็จะมองว่าถ้าเป็นอยู่อย่างนี้ แล้วเราจะได้พัฒนากันอย่างไรเหรอ ในอนาคตมันเป็นไปได้ไหม มันมีโอกาสแหละที่จะเป็นไปได้ ขอให้คุณอะกลับมารักตัวเองให้เยอะๆ โฟกัสที่ตัวเองให้มากๆ แล้วก็จงวางใจ ถ้าอะไรมันจะใช่ มันจะเกิดขึ้น จะไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วก็ซ่อนเงื่อนขนาดนั้นน่ะ ในความนิ่งเงียบของเขา เขาเป็นคนที่มีคุณธรรม แล้วเขาก็จะทำในสิ่งที่มันควรจะต้องทำในเวลาที่มันจำเป็นจะต้องโฟกัสในเรื่องงานก่อนหรืออะไรอย่างนั้น ในเรื่องราวของความสัมพันธ์เขาก็ให้เป็นลำดับรอง ทีนี้เราลองไปดูไพ่ข้อความนะคะ จากเขาถึงคุณ เขาจะพูดกับคุณว่าอย่างไร เขาก็จะพูดกับคุณว่า เออ เขาสนใจคุณมากนะ แล้วเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันคืออะไร น่าจะมีการเริ่มตื่นรู้แล้วล่ะ เขาหวังใจว่าคุณคงไม่ทิ้งเขานะ ในสักวันหนึ่ง <laughs> และเขาก็ฝังตัวในการทำงานเพื่อเริ่มคุณ ไม่งั้นเขาจะหลุดโฟกัส และจะไม่ได้อะไรเลย เพราะงานไม่ดี เงินก็จะไม่ดี ความรักไปไม่ได้ และเขาจะทำตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่ออะไร ก็เพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขารู้ว่าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่สำหรับ I love you เขารักคุณนะคะ บางครั้งมันไม่จำเป็นจะต้องพูด ให้ดูจากการกระทำของเขาแบบนั้นก็ได้ เอาตัวอักษรมาดูนะคะ ตัวอักษรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา ไม่ว่าจะเป็นนิคเนมชื่อเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็จะเป็น B boy O Auckland G Google นะคะ R Russia V Voice P Poland H ฮ่องกง M Malaysia W หรือ W แล้วก็ E England นะคะ M Malaysia หรือ W หรือ W Q Q สิบ C China U United อ่า S Singapore แล้วก็ D Dog J Japan A อเมริกานะคะ เรามาเอาไพ่ Love Oracle นะคะ ดูขยายความ เขาบอกว่า เออ คุณอะดูเหมือนกับคุณเป็นคนที่ ที่ดีในสายตาเขาอะ เขามองด้วยความที่คุณอะ เป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขามากๆ หรือเขามองว่าคุณอะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะ เขามองว่าหยินและหยางอะก็คือการมุ่งมั่นเพื่อการ ปรับสมดุลในชีวิต เขาอยากที่จะปรับสมดุลในชีวิต แล้วก็อยากเติบโตขึ้นให้มากกว่านี้ ห่านคู่หัว คอมมิตเมนต์ ความมุ่งมั่นที่ดีคือรากฐานที่มั่นคงของความสัมพันธ์ เขาอยากเติบโตไปด้วยความหวังและมั่นคง เพื่อคุณให้มีคำมั่นสัญญาว่าจะมีความสัมพันธ์ความรักอย่างแท้จริง เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาคิด เขามองว่าขอบคุณนะ ความรู้สึกของตัวเองที่รักและมีความสุข สุขภาพดีเป็นรากฐานที่ดีของในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เขาต้องการให้ช่วงเวลาเนี้ยคุณอะ มีความสุขกับตัวเองให้เยอะๆนะคะ <laughs> เขาจะได้รับพลังงานนั้นด้วย เป็นผู้หญิงที่ มีศักดิ์แล้วก็มีสิทธิ์ เป็นผู้หญิงที่โดดเดี่ยว แล้วก็โดดเด่น แต่คุณไม่ได้เหงาขนาดนั้น นี่คือสิ่งที่เขามอง แล้วเขาก็มองว่าอัศวิน เขาเป็นเหมือนอัศวินที่จะมาพิชิตใจคุณด้วย <laughs> ความซื่อสัตย์นะ เรนโบว์ความรักครั้งนี้มันคือเป็นพื้นฐานที่ดีอะ สายรุ้ง มันจะเกิดขึ้นฟ้าหลังฝนน่ะ ความรู้สึกที่ดึงจากภายในสู่ภายนอก มันสำคัญ มันจะเกิดขึ้นในเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา นะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณานะคะ สมัครเป็นสมาชิกได้ทุกระดับก็ได้เข้าร่วมบุญโครงการของถวายดอกบัวพระแม่รัศมีนะคะ ไม่ว่าเท่าไหร่ก็ได้ร่วมบุญหรือจะใช้การโอนก็ได้ก็จะมีต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ฝากดูช็อตวิดีโอด้วยก็จะมีในหลายๆรูปแบบให้ได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย